สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอผมต้าเหมือนเดิมนะครับในรายการต้ากับตูนรายการที่จะมาพูดแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันไทยลีกทีมชาติไทยหรือเป็นฟุตซอลถ้ามีประเด็นน่าสนใจเราเจอกันทางช่องทางนี้เป็นประจำนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่มีฟุตบอลไทยลีกลงแข่งกันหลายคู่อยู่เหมือนกันผมก็เลยคัดเอามาสองคู่เอามาวิพากษ์วิจารณ์ให้คุณได้ฟังกันตรงนี้นะครับโดยคู่แรกไปที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามาดูขอนแก่นยูไนเต็ดครับทีมอันดับสิบสี่เปิดบ้านเจอกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงนะครับโดยคนที่เจอมาเกมล่าสุดไม่น่าเชื่อนะฮะเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดไม่มีชนะเลยนะครับเป็นการเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้บีจีปทุมสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้นะฮะเกมล่าสุดเอาชนะหนองบัวพิชยะมาสบายๆสามประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ขอนแก่นยูไนเต็ดข้างหลังจะมีทางโจโจคลอมแมนนะฮะตรงกลางจะมีทางทวินบุตรสมบัติและหน้าเป้าจะเป็นทางอิฟซันเบลโลครับส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยข้างหลังแนวรับพรรษาเหมวิบูลย์ครับตรงกลางโกรันคาลซิชกำลังเล่นดีเลยนะครับแล้วเกมรุกจะมีทางสุภชัยใจเด็ดครับก็ต้องบอกว่าขอนแก่นยูไนเต็ดฟอร์มแย่นะครับแล้วต้องบอกว่าแย่มานานแล้วด้วยนะครับห่วยทั้งเกมรุกเกมรับครับโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเก้าเกมที่เล่นมาในซีซั่นนี้โดนไปถึงสิบสี่ประตูครับต้องมาเจอบุรีรัมย์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่แพ้ใครในตอนนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ได้ลงเล่นก่อนชลบุรีโอนิอิชิน่าจะเน้นลูกทีมเต็มที่ครับเพื่อจะเป็นจ่าฝูงยาวๆไปครับเพราะฉะนั้นดูคู่นี้แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับบุรีรัมย์น่าจะบุกมาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดสบายๆศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับเราไปดูกับลำปางนะครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโปลิศเทโรทีมอันดับสิบเอ็ดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับลำปางเนี่ยมีชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สี่นะครับเกมล่าสุดแพ้การท่าเรือมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางโปลิศเทโรชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งทำให้มาริโอยูรอฟสกี้มีปัญหาจนถึงตอนนี้แหละนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับลำปางวันนี้เกมรับจะมีทางอดิศักดิ์แหวนหล่อครับตรงกลางอังเดรคูตินโญ่หน้าเป้าจะเป็นทางอิฟซันเมโลครับส่วนทางโปลิศเทโรข้างหลังเฉลิมศักดิ์อักขีครับเกมที่แล้วมีประตูด้วยนะฮะตรงกลางสิทธิโชคทัศนัยและหน้าเป้าจะเป็นทางดานิโลโอลิเวร่าครับก็ต้องบอกว่าลำปางขาดความสม่ำเสมอนะครับห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวนอกนั้นแพ้หมดนะครับบอกถึงระดับระดับของทีมได้ดีต้องมาเจอโปลิศเทโรที่ภาพรวมดูดีกว่าครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะถึงสองเกมแล้วมองไปที่แท็กติกของโค้ชอ้นรวมไปถึงคุณภาพผู้เล่นต้องบอกพวกเขาสูงกว่าทางลำปางพอสมควรเพราะฉะนั้นดูแล้วถึงมาจะเป็นทีมเยือนแต่โปลิศเทโรกำลังมั่นใจครับน่าจะดีพอจะบุกมาเชือดลำปางได้ถึงบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านแพ้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์สอง ครับและคู่ที่สองจะเป็นทางลำปาง เอฟ ซี ครับเล่นในบ้านแพ้กับทางโปลิศเทโรศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้ทีมเยือนล้วนๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับลุ้นฟุตบอลสนุกๆอย่าลืมไปตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเรานะครับเพื่อเข้าสู่กลุ่ม วี ไอ พี ของพวกเราหรือจะไปที่ไลน์แอด toon united ก็ได้ครับมีความสนุกรอคุณอยู่ตรงนั้นทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ